ครับต่อมาเราจะดูโจทย์ข้อที่ห้าสิบห้ากันนะครับห้าสิบห้านะฮะโจทย์ข้อนี้จะอยู่ในส่วนของวิชาเคมีนะครับนะของข้อสอบ PAT สอง นะครับลองดูข้อห้าสิบห้ากัน ห้าสิบห้าก็บอกกำหนดค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยาต่างๆที่ยี่สิบห้าองศาซีมาให้ดังนี้นะครับเขาให้สองปฏิกิริยามานะ นะครับแล้วคำถามคือค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยาต่อไปนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ นะครับให้สมการมาเอาซะหน่อยครับ นะสมการแรกก็คือ สอง พี นะฮะ สอง พี บวกกับ สอง คิว ครับได้ผลิตภัณฑ์เป็นอะไรฮะ สอง พี บวก สอง คิว ได้ สาม อาร์ บวก เอส นะฮะ สาม อาร์ บวก เอส ค่า K คือ หนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่พี่ให้เป็น เค หนึ่ง แล้วกันนะครับเป็นหนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่ สมการถัดมาโจทย์ให้มาเป็น A บวก สาม พี ได้เป็น สอง เอส บวก R A บวกอะไรนะ สาม พี นะครับได้ผลิตภัณฑ์เป็น สอง เอส นะครับเราก็บวกกับ R สมการนี้ให้ค่า k เป็น เค สอง ครับ เค สอง ให้มามีค่าเท่ากันหนึ่งคูณสิบกำลังลบสอง โอเคนะครับสิ่งที่โจทย์ถามคือมันถามค่า k ของสมการนี้ครับ ค่า k ของสมการที่โจทย์ถามก็คือสมการที่ A ทำกับอะไรครับทำกับ ห้า อาร์ ครับ A บวก ห้า อาร์ แล้วได้ผลิตภัณฑ์เป็น A บวก ห้า อาร์ แล้วได้ผลิตภัณฑ์เป็น P บวก สี่ คิว อือหือ นะ P บวก สี่ คิว เขาถามว่าค่า K สมการนี้สมมุติให้เป็น เค สาม แล้วกันครับเท่ากับเท่าไหร่ มันเป็นความรู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างค่าคงที่สมดุลกับสมการเคมีครับ โอเคไหมฮะมันมีความจริงที่หนูจะต้องทราบนะครับว่าถ้าเราไปดัดแปลงสมการเคมีเนี่ยนะครับค่า K ของสมการใหม่ที่ได้กับค่า K เดิมจะไม่เท่ากัน นะครับแต่มันจะมีความสัมพันธ์กันสามประเด็นด้วยกันพอจำได้ไหมครับประเด็นแรกคือถ้าเรากลับสมการค่า K ของสมการใหม่ที่ได้จะเป็นหนึ่งส่วน K เดิมครับ อย่างที่สองถ้าเรามีสมการแล้วเราคูณตลอดสมการด้วยค่าคงที่ K ใหม่จะเท่ากับค่าคงที่ของสมการเดิมแล้วยกกำลังด้วยค่าคงที่ที่เราคูณตลอดครับ ประเด็นสุดท้ายถ้าเราจับรวมสมการมีสมการอยู่แล้วหนูเอาสมการมารวมกันค่า K ของสมการรวมจะมีค่าเท่ากับผลรวมของค่า K ของสมการย่อยๆไม่ใช่ผลรวมผลคูณของค่า K ของสมการย่อยๆนะครับที่นำมารวมกัน โอเคนะครับ อ่ะดูเลยฮะ คราวนี้วิธีการจะดูว่าปฏิกิริยารวมเนี้ยนะครับหนูจะต้องรู้ว่าปฏิกิริยารวมเนี้ยได้มาจากปฏิกิริยาย่อยๆทำอะไรกัน วิธีการดูว่าปฏิกิริยารวมได้มาจากปฏิกิริยาย่อยๆทำอะไรกันเนี่ยเวลาเราดูเราจะดูสองอย่างครับ นะเวลาเราดูดูที่สมการรวมนี่แหละครับดูสองอย่างอย่างแรกก็คือดูฝั่ง ฝั่งหมายถึงซ้ายขวานะครับกับอย่างที่สองก็คือสัมประสิทธิ์ สัมประสิทธิ์หมายถึงเลขข้างหน้า ฝั่งหมายถึงซ้ายขวา ฝั่งซ้ายฝั่งขวา สัมประสิทธิ์คือเลขข้างหน้าโอเคนะครับดูที่ไหนดูที่สมการรวมเนี่ยแหละครับเดี๋ยวสมการรวมมันจะฟ้องเราเอง เก็ตไหมฮะ สมการรวมมันจะฟ้องเราเองไม่เชื่อลองดูนะครับพี่ไม่มานั่งรวมสมการตรงๆหรอกฮะนะเพราะพี่เป็นคนขี้เกียจ ดูเริ่มต้นพี่เห็น A ครับ พี่ว่าหนูก็เห็นเหมือนพี่แหละครับในสมการรวมเห็น A ครับหนูหาให้เจอครับ หาให้เจอในสองสมการที่มันให้มา A อยู่ที่นี่ที่เดียวหนูเห็นไหมครับ ที่อื่นมีไหมไม่มีครับฝั่งก็ได้เห็นไหมครับสัมประสิทธิ์ก็ได้ฮะแค่มอง A ตัวนี้ตัวเดียวมันบังคับแล้วครับว่าสมการที่สองห้ามกลับครับและห้ามคูณฮะสมการที่สองให้เอามาตรงๆถ้าสมการที่สองให้เอามาตรงๆปั๊บพี่บอกเลยว่า เค สาม เนี่ยต้องมี เค สอง รอยืนพื้นไว้เลยครับ ตามพี่ทันไหมฮะ ยังไงก็ตามสมการนี้หนูกลับก็ไม่ได้ คูณตลอดก็ไม่ได้ครับไม่งั้น A มันจะทำไมครับ A มันจะเปลี่ยนอะนะฮะ A ฝั่งก็ถูกสัมประสิทธิ์ก็ถูกและ A ในสมการบนไม่มีแสดงว่าสมการล่างต้องเอามาตรงๆฮะ A มันถึงจะอยู่ฝั่งซ้าย เก็ตไหมครับ นะ ต่อมาดูอะไรอีก ดู R ดีไหม ไม่ดีครับถ้าเป็นพี่พี่ไม่ดูฮะตัว R ดูทำไมครับ R มันโผล่ทั้งสองที่นะโผล่ที่นี่กับโผล่ที่นี่ขี้เกียจดูครับ ขอดูตัวอื่นดีกว่าครับ P ละครับ P ก็โผล่สองที่ฮะที่นี่กับที่นี่ก็ไม่ดูละครับ โอเคไหมดูที่มันโผล่ที่เดียวจะจะดีกว่านะถ้าไม่เข้าตาจนไม่ต้องไปดูมันไอ้พวกโผล่มากกว่าหนึ่งที่ สี่ คิว ฮะ Q อยู่ที่นี่ที่เดียวเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอเคไหม Q เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสมการนี้ไม่มี Q แล้ว Q โผล่ที่นี่ที่เดียวโผล่ที่นี่ที่เดียว Q ตรงนี้นะครับฝั่งถูกไหมครับดูฝั่งก่อนฝั่งไม่ถูกแสดงว่าสมการบนหนูต้องกลับครับ กลับอย่างเดียวยังไม่พอครับสัมประสิทธิ์ก็ไม่ได้ฮะตัวนี้เป็นสี่ นะครับเพราะฉะนั้นสัมประสิทธิ์ตรงนี้เป็นสองทำไงให้กลายเป็นสี่ต้องคูณตลอดด้วยสองครับ ต้องกลับด้วยแล้วก็คูณตลอดด้วยสองด้วย Q ถึงจะมาโผล่ฝั่งนี้เป็นสี่ได้เพราะฉะนั้นจบครับสมการที่หนึ่งต้องกลับกลับปั๊บเป็นหนึ่งส่วน เค หนึ่ง แล้วต้องคูณตลอดด้วยสองกลับเสร็จปั๊บคูณตลอดด้วยสองค่า K ต้องยกกำลังสองฮะ ตามพี่ทันไหมครับ จบข่าว เค สอง เค สอง เท่าไหร่หนึ่งคูณสิบกำลังลบสอง แล้วคูณด้วยหนึ่งส่วน เค หนึ่ง กำลังสอง เค หนึ่ง ก็คือหนึ่งคูณสิบ เค หนึ่ง คือหนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่ กำลังสอง ลบสี่เป็นลบแปดลบแปดเอาขึ้นมาข้างบนเป็นแปด แปดเจอกับลบสอง เจอกับลบสองลบหก อืมไม่ใช่ลบหกสิบกำลังหก โอเคไหมครับ เนี่ยคำตอบ นะฮะค่า k ของสมการรวมที่มันถามมาก็คือหนึ่งคูณสิบกำลังหกคำตอบเลือกช้อยที่สี่ฮะ ช้อยที่สี่ครับ โอเคไหม ถ้าใครไม่เชื่อพี่นะครับประเด็นนี้หลายคนบอกโอ้โหแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่ามันจะได้ เอาสมการที่สองมาตรงๆแล้วก็บวกกับสมการที่หนึ่งที่กลับแล้วคูณตลอดด้วยสอง นะเอาสมการที่หนึ่งกลับแล้วคูณตลอดด้วยสองแล้วเอามาบวกกับสมการที่สองตรงๆแล้วจะได้สมการที่สามก็ไม่เชื่อก็ลองทำดูสิครับ โอเคไหมฮะ ถ้าหนูทำโจทย์เยอะๆจนมากพอนะครับหนูจะเชื่อฮะไอ้หลักการอย่างที่พี่บอกเนี่ยหนูจะเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะลองทำเต็มๆก็ได้ครับพอทำเต็มๆเบื่อเมื่อไหร่ค่อยมาลองวิธีพี่นะครับแล้วมันจะเหมือนกับวิธีที่หนูทำเต็มๆที่ต้องมากลับสมการมาคูณแล้วจับสมการมารวมกันแล้วดูมันได้จริง นะครับไม่ต้องถึงขั้นนั้น แต่เริ่มต้นเริ่มต้นจากแบบนั้นน่ะดีจนในที่สุดเดี๋ยวหนูจะได้ข้อสรุปอย่างที่พี่สรุปให้หนูดูนะครับว่ามันสามารถมองที่สมการรวมได้เลยเวลาดูก็ดูฝั่งกับดูสัมประสิทธิ์ get ไหม get ไม่ get ไม่รู้ครับผ่านละฮะสำหรับข้อนี้พี่เคเฉลยห้าสิบห้าพี่เฉลยข้อที่สี่ครับ ผ่านฮะ